ขณะนี้ดราก้อนไฟเป็นตัวนำพิมพ์เงินพิมพ์ทองเป็นตัวที่สอง ปราบปรามที่สาม แทนคุณที่สี่มูมูที่ห้า นี่ดราก้อนไฟเป็นตัวนำปราบปรามเป็นตัวที่สอง มูมูที่สาม พิมพ์เงินพิมพ์ทองที่สี่ มงคลรัตน์ที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง พิมพ์เงินปราบปรามเป็นตัวนำดราก้อนไฟเป็นตัวที่สอง มงคลรัตน์ที่สามมูมูที่สี่ นี่ปราบปรามเป็นตัวนำมงคลรัตน์เริ่มแรงมาทางนอก นี่ปราบปรามเป็นตัวนำมงคลรัตน์เริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำแล้ว เป็นตัวนำพิมพ์เงินพิมพ์ทองเป็นตัวที่สอง ปราบปรามที่สาม แทนคุณที่สี่มูมูที่ห้า นี่ดราก้อนไฟเป็นตัวนำปราบปรามเป็นตัวที่สอง มูมูที่สาม พิมพ์เงินพิมพ์ทองที่สี่ มงคลรัตน์ที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง พิมพ์เงินปราบปรามเป็นตัวนำ ดราก้อนไฟเป็นตัวที่สอง มงคลรัตน์ที่สามมูมูที่สี่ วันนี้ปราบปรามเป็นตัวนำมงคลรัตน์เริ่มแรงมาทางนอก นี่ปราบปรามเป็นตัวนำมงคลรัตน์เริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำแล้ว คราวนี้ดราก้อนไฟเป็นตัวนำปราบปรามเป็นตัวที่สอง มูมูที่สาม พิงเงินพินทองที่สี่ ที่ มงคลรัตน์ที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง พิงเงินปราบปรามเป็นตัวนำ ดราก้อนไฟเป็นตัวที่สอง มงคลรัตน์ที่สามมูมูที่สี่ วันนี้ปราบปรามเป็นตัวนำมงคลรัตน์เริ่มแรงมาทางนอก นี่ปราบปรามเป็นตัวนำมงคลรัตน์เริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำแล้ว
ตายตาย เบอร์หนึ่งเลย
สาม